สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Araya Psk เย้ วันนี้ก็คือแบบมีหมอกหนานะ แต่ว่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วไม่ได้แบบทันมาดูพระอาทิตย์ขึ้น มีหมอกหนาหรือว่า แล้วก็อากาศเย็นๆนะคะทุกคน แล้วก็ยังมีพระจันทร์อยู่ด้วย พระจันทร์ก็ยังอยู่ฝั่งนี้ นี่ นั่นแหละ เราอยู่ที่ <coughs> หาดแหลมเจริญทะเลที่ระยองนะคะ ก็ อุ้ย <coughs> ฮัลโหล โอเค เสียงกลับมาแล้ว ก็คือ เพื่อนๆอ่ะ เคยคิดไหมว่าทำไมคนที่เขาถ่าย MV เพลงเศร้าแบบเพิ่งบอกเลิกกับแฟนอ่ะ ต้องมาทะเลด้วย เราก็คิดนะ แล้วก็คิดว่าเราก็ไม่ได้คิดหรอก เราก็ทำตามนะคะ เวลาเราเศร้าอะไรเงี้ย ก็คือมาทะเลเนาะ ทีนี้ การที่มาทะเลเนี่ย แบบ การที่มาทะเลมันก็ทำให้เราหายเศร้าได้จริงๆนะ เพราะว่า ดูสิเพื่อนๆ ทะเลอ่ะ มันแบบกว้างใหญ่มากๆเลยอ่ะ แล้วเวลาเรามาทะเลอ่ะ เราก็รู้สึกว่า ความทุกข์ของเราอ่ะ มันแบบเล็กกระจิ๋วดิ่วใช่ไหม แล้วเราอ่ะ ก็เป็นแค่ เด็กสาวตัวเล็กๆคนนึง ทำไมเราต้องมานั่งคิดเล็กคิดน้อย คิดมากคิดมายด้วย เพราะว่า เพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมว่าโลกเนี้ยมันช่างกว้างใหญ่ซะเหลือเกินอ่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราอ่ะชอบทำเวลาที่เราทุกข์ใจนะคะ ก็คือการที่เราได้พาตัวเองไปดูอะไรแบบสวยๆงามๆนะคะ แล้วก็ได้ยินได้ฟังแบบว่าอะไรที่แบบดีๆใช่ไหม เพราะว่าเคยดูแบบว่าซีรีส์จีนเรื่องนึงอ่ะดีมาก แบบว่าเขาบอกว่า คือเหมือนแบบพระเอกอ่ะได้ตายไปใช่ไหมคะ แต่ว่านางเอกอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิ เอาใหม่ คือนางเอกอะได้เดสมอลเล่ไป แล้วก็ คือมันจะเป็น อ๋อ คือฟ้าแฟนไม่ใช่ คือว่าเราอ่ะได้ดูหนังจีนเรื่องนึงใช่ไหม ที่ มันเป็นหนังจีนแบบว่าเป็นเทพเทพอ่ะ แบบพลังภายในแล้วก็เทพเทพนะคะ คือ ตายแล้วเกิดใหม่ ตายแล้วเกิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ชื่อว่า เท่าธุลีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แต่คือแบบเป็นหนังจีนที่ชอบมากๆนะคะ ดูซ้ำไป 2-3 ทีนะคะ ก็เขามีตอนนึงอ่ะที่ มีตอนนึงที่นางเอกอ่ะ นางเอกอะเดสมอลเล่ไปใช่ไหมเหมือนแบบเพราะว่าช่วยพระเอกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะคือเขาก็ได้ไปพบพระแม่กวนอิมอยู่แล้วไงคือเขาได้ไปพบพระแม่กวนอิมแล้วพระแม่กวนอิมก็แบบรู้ล่วงรู้อนาคตใช่ไหมว่าเออนางเอกอะ แบบ คือยังไงก็ต้องตายใช่ไหมเพราะว่าแบบเหมือนมีเคราะห์อะไรสักอย่างอะ นั่นแหละ ทีเนี้ยเขาก็เหมือนแบบว่าทำให้นางแบบมันจะมีแบบธาตุน้ำตาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ให้นางเอกไปใช่ไหมคือเหมือนเป็นแบบ วิญญาณอะไรแบบเล็กๆอะที่หลงเหลืออยู่อะไรประมาณนี้นะคะแล้วเขาก็ทีเนี้ยพระเอกอะก็แบบพอนางเอกตายปุ๊บใช่ไหม เออเขาก็แบบทุกข์ใจมากเขาก็แบบไปหาพระแม่กวนอิมใช่ไหมว่าแบบเออจะแบบทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแบบ เขาเศร้ามากเขาไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมแบบช่วยแบบฟื้นคืนชีพนางเอกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบพระแม่กวนอิมก็บอกว่าไม่ได้นะแต่ว่าแบบบอกใบ้อะประมาณว่าเออแบบนางเอกอะอยู่ในแบบดวงตาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เลยทำให้พระเอกอะแบบ พาตัวเองไปแบบที่ที่แบบสวยๆใช่ไหมคือเหมือนแบบพระเอกก็ทุกข์ใจด้วยแหละ แล้วก็แบบพาตัวเองแบบเดินทางไปรอบโลกนะคะไปเจอที่สวยๆแล้วก็แบบเหมือนแบบบอกตัวเองอะหรือแบบบอกนางเอกอะว่าแบบเออเนี่ยแบบฉันพาเธอแบบมาดูอันนู้นอันนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วสุดท้ายพระเอกก็ดีขึ้นนะคะแล้วก็นางเอกก็แบบเหมือนออกมานิดนึงอะเพราะว่า ออกมานิดนึงเพราะว่า เออแบบเหมือนยังหลงเหลือน้ำตาอยู่ในตาของพระเอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกอย่างที่พระเอกเห็นน่ะนั่นแหละนางเอกก็จะเห็นเหมือนกัน ใช่และการที่เราแบบพาตัวเองมาดูอะไรสวยๆงามๆนะคะก็จะทำให้เราแบบว่ามีความสดชื่นมากขึ้นนะคะโอเคค่ะใดๆที่กล่าวมาข้างต้นนะคะก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งที่บรรเทาความทุกข์ทุกข์ระทมใจของเราได้นะคะก็คือการออกกำลังกายค่ะเพราะว่าเราอะทุกข์เพราะว่าคิดเยอะอะไรแบบนี้ใช่ไหมไม่ได้แบบเหมือนแบบป่วยแล้วทุกข์อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็ พอออกกำลังกายใช่ไหมก็เหมือนเราได้เบิร์นพลังงานทั้งหมดในการคิดไปแล้วนะคะก็ ทุกคนก็ อะไรนะ <laughs> ก็คือทุกคนเคยดูเรื่อง Run On ใช่ไหมที่แบบนางเอกแบบไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเออพอวิ่งแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเลยไงคิดมาก แต่ว่าถ้าวิ่งเบาก็อาจจะแบบยังคิดอยู่นะคะถ้าเครียดมากก็ต้องวิ่งแรงนิดนึง จะได้ หมดแรงไปกับการวิ่งนะคะ แล้วก็ แหละจะได้หายเครียดแล้วก็หายทุกข์ใจสักทีนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์ด้วย รายงานข่าวจาก BBC นุ่นที่ระยองนะคะ บ๊ายบาย